สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มาพบกับพ่อครัวตัวอนะครับ ได้เมนูครับนี่เลยครับเนื้อเสือร้องไห้ ผัดเผ็ด ใบยี่หร่าครับโอ้โหวันนี้พริกนะครับสำหรับ สายโหดครับสำหรับสายเผ็ดครับท่านผู้ชมครับไปดูครับวิธีทำและส่วนประกอบมีอะไรบ้างครับ น่าวันนี้วัตถุดิบของเรานะครับ นี่เลยครับ ได้มา เมนูเด็ดๆนะครับเมนูเผ็ดๆนะครับ ตำพริกแกงเองด้วยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ พระเอกของเราครับใบยี่หร่านะครับนี่เลยหอมยี่หร่ารสร้อนแรง สดๆนะครับ ใบอวบๆเลยครับท่านผู้ชมครับใบยี่หร่าครับ ได้มากำใหญ่เลยครับท่านผู้ชม นะ แล้วก็ เนื้อนะครับท่านผู้ชม วันนี้ พ่อครัวตัวอได้เป็นเนื้อเสือร้องไห้ครับหรือเนื้อติดมันก็ได้นะครับท่านผู้ชม ใช้เนื้อแบบติดมันนะครับถึงจะอร่อยครับท่านผู้ชม ทีนี้มาดูเครื่องแกงของเราครับพริกแกงของเราครับพริกพริกแดงเม็ดใหญ่นะครับ แล้วก็พริกแดงเม็ดเล็กนะครับพริกแห้งนะครับพริกแห้งของเราสองพริกนะครับท่านผู้ชมอันนี้ให้ความเผ็ดนะครับพริกแดงเม็ดพริกแดงเม็ดใหญ่ให้ให้สีสันนะครับ แล้วก็นะครับเติมความเผ็ดด้วยพริกขี้หนูสวนลงไปครับ พริกจินดาแดงครับโรยหน้าอีก พริกไทยอีกครับท่านผู้ชม ไม่เผ็ดให้รู้ไปครับหอมแดงครับ กระเทียมครับท่านผู้ชม มีอะไรอีกครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับท่านผู้ชม นี่เลยครับ แล้วก็ ขิงเอ้ยขมิ้นครับท่านผู้ชม ครับ กะปิครับ ได้มาอีกมีอะไรอีกครับแล้วก็พริกไทยด้วยนะครับท่านผู้ชม พริกไทยอ่อนนะครับโอ้โห เมนูนี้ สายซาดิสครับท่านผู้ชมเป็นกับข้าวก็ได้เป็นกับแกล้มก็ดีครับเริ่มต้นที่เราต้องเตรียม พริกแกงของเราครับเรานำพริกแดงเม็ดใหญ่นะครับมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็มาแช่เอาขั้วที่แข็งๆเขาออกด้วยนะครับท่านผู้ชม ต้องแช่นะครับท่านผู้ชมอย่างน้อยๆสามสิบนาทีเพราะว่าเวลาโขลกจะได้โขลกง่ายๆนะครับท่านผู้ชม เรามาเตรียมนะครับ ใบยี่หร่าของเราครับ เขาจะหอมแล้วก็จะฉุนแล้วเขาก็จะ กลบความคาวของเนื้อหรือเป็นเมนูอาหารป่า ได้นะครับท่านผู้ชมยี่หร่านะครับ เม็ดของเขาก็จะเอาไปทำพวกเครื่องแกงเครื่องเทศต่างๆนะครับ นี่เลยครับหรือกะเพราควายนั่นเองนะครับท่านผู้ชมมาเริ่มต้นนะครับแล้วก็ ข่าแก่ของเรานะครับ อย่าใส่เยอะนะครับท่านผู้ชมเอาพอได้กลิ่นนะครับถ้าใส่เยอะแล้วเขาจะจืดเอานะครับ ได้ข่าแล้วครับนี่เลยครับ ตะไคร้ของเราครับนะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเวลาโขลกก็จะได้โขลกได้ง่ายนะครับท่านผู้ชม ตะไคร้ของเรา ขาดไม่ได้เลยนะครับ พริกแกงถ้าเราตำเองนะครับเขาก็จะมีความหอมนะครับท่านผู้ชมปั่นก็ไม่หอมครับท่านผู้ชมต้องโขลกต้องตำเองนะครับท่านผู้ชม ถึงจะอร่อยครับวันนี้ก็เหมือนพริกแกงแดงทั่วไปแต่พ่อครัวตัวอใส่พริกไทย ขาวนะครับ พริกไทยเม็ดเข้าไปนะครับใบมะกรูดนะครับท่านผู้ชมวันนี้พ่อครัวตัวอหาลูกมะกรูดไม่ได้ก็ใส่ใบมะกรูดก็หอมได้เหมือนกันอ่ะ นะครับไปเริ่มนะครับ ไปเริ่มทำนะครับท่านผู้ชมเตรียมเครื่องเรียบร้อยนะครับอ่าพริกจินดาแดงเนี่ย ใช้เป็นพริกชี้ฟ้าแดงเม็ดใหญ่หรือว่าเป็นพริกอ่อนก็ได้นะครับท่านผู้ชมพริกหยวกก็ได้แต่พ่อครัวทอ วันนี้สายโหดนะครับ เผ็ดนะครับแบบซาดิสครับเอาไว้โรยหน้าครับท่านผู้ชม ไล่ดูพริกอะไรบ้างครับพริกไทยเม็ดอ่อนครับ นะครับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับอาหั่นเป็นเม็ดๆแล้วก็หรือ เป็น เนี่ยครับท่านผู้ชม ใบยี่หร่าของเราถ้าเขา ใบใหญ่แล้วก็มาสับมาหั่นให้เขาเล็กนิดนึงนะครับเวลาทานก็จะได้ทานสะดวกอ่ะมาทำพริกแกงของเราครับ นี่เลยครับ พริกไทยเม็ดนะครับ ก็ เวลา โขลกก็ บดๆก่อนนะครับท่านผู้ชมขยี้ขยี้ก่อนนะครับบดๆเอานะครับเวลาโขลกตะโขลกเลยแล้วเขาจะกระเด็นนะครับนี่ครับพอเม็ดเขานั่นเริ่มละเอียดแล้วก็ค่อยๆโขลกนะครับท่านผู้ชม นี่ก็คือให้ความหอมนะครับท่านผู้ชม หอมแล้วก็เผ็ดอันพริกอย่างที่หนึ่งแล้วนะครับพริกไทยนี่เลยครับไล่ไปทีละพริกเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับตะไคร้ครับเราเอาส่วน ที่แข็งนะครับมาโขลกก่อนนะครับ เทคนิคของการโขลกก็อันไหนแข็งน้ำน้อยโขลกก่อนนะครับน้ำจะได้ไม่กระเด็นนะครับนะครับใส่ขมิ้นเข้าไปครับเพิ่มสีสันนะครับท่านผู้ชมนี่เลยครับได้สีมาแล้วครับ เพิ่มความหอมเผ็ดซ่าเข้าไปอีกขาครับท่านผู้ชม นี่เลยแล้วก็ใบมะกรูดนะครับท่านผู้ชมส่วนประกอบนี่ก็ประมาณนี้นะครับส่วนผสมประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมกระเทียมครับใช้กระเทียมไทยก็ได้กระเทียมให้น้อยกว่าหอมแดงนะครับท่านผู้ชม นี่เลยนะครับหอมแดงนะครับเราจะใส่ทีหลังนะครับแล้วก็พริกที่เราแช่น้ำไว้นะครับท่านผู้ชม ถ้าไม่แช่น้ำเนี่ยโอ้โห โขลกยากมากนะครับท่านผู้ชมโดยเฉพาะ พริกแดงเม็ดใหญ่นะครับท่านผู้ชมเปลือกแข็งมากนะครับขนาดว่าแช่น้ำไว้แล้วยังโขลกยากเลยนะครับท่านผู้ชม นี่พ่อครัวตัวอ เพิ่ม speed เฉยๆนะครับท่านผู้ชมโดยเฉพาะนะครับใส่กะปิเข้าไป ตำพริกแกงนี่เกือบชั่วโมงครับท่านผู้ชม กล้ามขึ้นทีเดียวเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับเรียบร้อย เราไม่ต้องใส่เกลือก็ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าวันนี้พ่อครัวตัวอเนี่ยผัดเลยนะครับไม่ได้เก็บไว้นานแต่ถ้าเก็บไว้นานก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวก็จะเค็มเอาเอาเริ่มที่เริ่มกระบวนการทำแล้วครับใช้ไฟอ่อนนะครับท่านผู้ชมใส่พริกแกงลงไปสองช้อนโต๊ะนะครับท่านผู้ชมเราจะผัดพริกแกงของเราให้หอมก่อนนะครับท่านผู้ชม ผัดไฟอ่อนค่อนไปทางไฟกลางนะครับท่านผู้ชมถ้าใช้ไฟแรง พริกแกงของเราจะ ไหม้แล้วก็จะขมก็จะไม่อร่อย ผัดให้เขาหอมเลยนะครับท่านผู้ชมผัดให้หอมเลยนะครับ กลิ่นฉุนกลิ่นหอมฉุยขึ้นมาเลยครับท่านผู้ชม ก็เหมือนพริกแกงแดงทั่วไปแหละครับแต่ว่าเราเพิ่มความเผ็ดด้วยใส่พริกไทยเม็ดเข้าไป อ่ะครับเนื้อติดมันหรือเนื้อเสือร้องไห้ต้องเอาไปสับนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่สับเนื้อเขาจะหยาบมากนะครับท่านผู้ชม สับนะครับเพราะคนตัวอ่อนไม่เน้นเนื้อนะครับเน้นสมุนไพร เน้นความเผ็ดนี่เลยครับน้ำตาล ผัดเผ็ดเนี่ยเราจะไม่เน้นหวานนะครับเอาน้ำตาลตัดรสแค่นั้นแล้วก็น้ำปลาขอบกระทะครับเผาน้ำปลาหอมขึ้นมาทันทีครับท่านผู้ชม นะเทคนิคของการผัดนะครับใส่น้ำปลาขอบกระทะเขาเรียกว่าเผาน้ำปลา เขาก็จะหอมขึ้นมานะครับเนี่ยครับเนื้อของเรา ค่อยๆผัดนะครับผัดแห้งๆนะครับท่านผู้ชม ผัดแบบแห้งๆ นะครับแล้วก็ซอสปรุงสำเร็จก็จะมีซอสฝาเขียวน้ำมันหอย ครับแล้วก็ ซอส ถั่วเหลืองนะครับท่านผู้ชมแค่นี้พอนะครับเดี๋ยวจะเค็มเพราะว่าพริกแกงของเรามีกะปิแล้วพริกไทยอ่อนใส่เข้าไปครับนี่เลยสายซาดิสพริกจินดาแดงใส่เข้าไปสายซาดิสครับท่านผู้ชม เมนูนี้เผ็ดร้อนหอมมันครับท่านผู้ชม กินทานเข้าไปในเหงื่อแตกซิกเลยครับท่านผู้ชมเมนูซาดิสนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าเวลาท่านผู้ชมทำก็ ปรับเอาตามความชอบนะครับท่านผู้ชมส่วนพริกแกงก็พ่อครัวตัวอก็ ให้ส่วนประกอบนะครับอัตราส่วนประกอบอยู่ในคลิปแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าไม่มีสูตรตายตัวนะครับนี่ครับพระเอกของเราครับใบยี่หร่าครับตอนนี้เร่งไฟแรงได้เลยนะครับท่านผู้ชม ผัดให้เขาสลดนะครับท่านผู้ชม ผัดให้สลด อ่าเนี่ยครับหอมขึ้นมาทันทีเนี่ยครับพ่อครัวตัว ยังครับยังเผ็ดไม่พอครับใส่พริกขี้หนูเข้าไปอีกครับ <laughs> ท่านผู้ชมจะเผ็ดไปถึงไหนครับ เนี่ยครับเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟครับ เมนูนี้นะครับท่านผู้ชม เมนูอาหารป่า กลบกลิ่นด้วยใบยี่หร่าตำพริกแกงเองนะครับท่านผู้ชมพริกแกงที่เราตำก็จะมีความหอมนะครับท่านผู้ชม ก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับท่านผู้ชม ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อครัวตัวอด้วยนะครับพ่อครัวตัวอจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ผ่านอาหารที่เราทำนะครับ อาหารไม่มีสูตรตายตัวนะครับ แล้วแต่เราชอบชอบแบบไหน เราทำทานแบบนั้นนะครับ วันนี้พ่อครัวตัวอมาแบบสูตรซาดิสครับท่านผู้ชมพริกนะครับพริกแห้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่พริกแดงจินดาพริกขี้หนูพริกไทยพริกไทยเม็ดพริกไทยอ่อน เอ้าพ่อครัวตัวอขออนุญาตลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ